สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูดีมนะคะ เราจะมาเรียนในหน่วยดินหินทราย เรื่องสิ่งมีชีวิตในดินหินทรายนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะ ไปฟังกันเลย
คำคล้องจอง ดิน หิน ทราย ดิน หิน ทราย ใช้ในการก่อสร้าง เป็นห้างร้าน บ้านเรือนอาศัย ทำถนน โรงเรียน วัดทั่วไทย ทำของใช้ ปลูกต้นไม้ได้ดีเอย สิ่งมีชีวิตในดิน หิน ทราย สิ่งมีชีวิตในดินมีสองชนิดคือ พืชและสัตว์ ซึ่งจะมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ สำหรับสัตว์ที่พบในดินทั่วไป ได้แก่ ไส้เดือนและแมลงต่างๆ สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กในดินที่มองดูด้วยกล้องจุลทรรศน์เรียกว่า จุลินทรีย์ดิน ได้แก่ แบคทีเรีย เชื้อรา สาหร่าย หิน มักจะพบซากดึกดำบรรพ์และสามารถพบได้ในหินตะกอน พบโดยธรรมชาติจากการกัดเซาะของน้ำ ลม บริเวณที่มีทางน้ำไหล หรือชายฝั่งทะเล และบริเวณที่เกิดจากมนุษย์ ถ้าต้องการค้นหาซากดึกดำบรรพ์ทะเล ควรหาบริเวณที่มีภูเขาหินปูน เป็นแหล่งสะสมตัวของตะกอนที่เกิดจากโครงสร้างของเปลือกหอย ปะการัง และสัตว์ทะเล หินอัคนี เกิดจากการเย็นตัวอย่างรวดเร็วของลาวาและแมกมา จึงไม่มีสิ่งมีชีวิตเข้าไปได้ ทราย สิ่งมีชีวิตที่พบในหาดทราย ไม่ค่อยพบพืชขนาดใหญ่ แต่จะพบไดอะตอมที่อาศัยอยู่หน้าดิน หรืออยู่ตามเม็ดทราย สัตว์ที่อาศัยอยู่ตามหาดทราย จะมีความสามารถพิเศษในการฝังตัว เช่น ปูหนุมาน ไส้เดือนทะเล หอยเสียบ หอยตลับ
คุณครูมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ ก็คือใบงานให้นักเรียนโยงเส้นภาพที่ทำมาจากดินหินทราย ถ้าเด็กๆเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาให้ครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย